นี่แหละ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงชี้บอกพวกเรา พระอาจารย์เองก็ไม่ได้สงสัยหลังจากที่ได้เห็น ว่าไอ้ขันธ์เนี่ยมันระเบิดแตกละเอียดออกจากหัวใจ มันได้เห็นความจริงนี้ ความจริงที่ไม่เคยรู้มาก่อน ใครจะไปรู้ ใครจะไปรู้ ว่าเราคือจิต ใครจะไปรู้ว่าเรา ไม่ใช่เสียง อาศัยเสียงตลอดเลย ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองกำลังอาศัยเสียงอยู่ตลอด คิดทั้งวันทั้งคืนแต่ไม่เคยรู้นะว่าตัวเองกำลังอาศัยไอ้ความคิดนี้คิดทั้งวันทั้งคืน คิดว่าตัวเองเก่ง แต่ไม่รู้นะว่ากำลังคิดอยู่ตอนนี้ คิดว่าตัวเองรู้ แต่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองกำลังคิด ในเนื้อนี่พูดรอบที่18แล้วตอนนี้ ในจิตเนื้อความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มันไม่มีความรู้ที่เป็นภาษามนุษย์ มันไม่มีความรู้ที่เป็นเรื่องราวที่พวกเราเข้าใจแต่มันคือเนื้อธาตุบริสุทธิ์ ไม่มีรูปร่าง ไม่เคยรู้เลย เรายึดแม้กระทั่งความรู้ ปฏิบัติธรรมก็ยึดธรรม เคยได้ยินไหม เขาปฏิบัติเพื่อทิ้งธรรม แต่นี่ปฏิบัติยิ่งยึดธรรม ปฏิบัติธรรมแล้วก็ยึดธรรมแล้วก็เกิด แล้วก็สอนกันให้เกิดด้วยใช่หรือไม่ ทำแบบนี้แล้วจะได้ไปเกิดในสุคติเหมือนกันเอาเข้าไปสิ พระพุทธเจ้ามาสอนให้เกิดซะแล้วไม่ต้องสอนก็เกิด ถูกไหม ไม่ต้องมาสอนหรอกสอนเขาก็เกิดอยู่แล้วมาสอนทำไม ทำแบบนี้นะจะได้เกิด โอ้ตาย ถึงไม่สอนเขาก็เกิดกันทั้งวีทั้งชาติอยู่แล้ว เข้าใจไหม <laughs>